ตำนานชาติเวนดาวประจำวันเกิดในตำราโหราศาสตร์กล่าวไว้ว่า พระอิศวรเป็นเจ้าได้สร้างพระอาทิตย์ขึ้น ต้องเอาราชสีห์6ตัวมาเป่าลงแล้วห่อด้วยผ้าสีแดงพรมด้วยน้ำอมฤต ก็บังเกิดเป็นองค์พระสุริยทิพเทพยาทินกรขึ้น มีกายเป็นสีแดงทรงเครื่องทิพย์อภรณ์ไพรแพรวด้วยแก้วปฐมราช และวิมานสีแดงทรงบนหลังราชไกรสร ราชสีห์เป็นพาหนะสถิตอยู่ในอีสานทิศสีของวันอาทิตย์ หรือสีภูมิบริวารวันอาทิตย์ คือสีแดงหรือโทนสีแดงสดแดงกุหลาบ